ผมรู้สึกว่าซาดิโอมาเน่นั้นมีความเก่งฉกาจไม่ต่างจากคริสเตียโนโรนัลโดเลยครับผมรองเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่ช่วงนี้ดูเหมือนว่าพี่แกจะค่อนข้างที่จะว่างนะครับออกมาสัมภาษณ์เก่งนะฮะล่าสุดนะครับรองเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับได้ใช้เวลาว่างของตัวเองนะครับไปออกรายการ The Overlap นะครับซึ่งเป็นรายการที่แกรี่เนวิลนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่นะฮะโดยช่วงหนึ่งของรายการนะครับรองเทนฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงอดีตปีกเทพบุตรของแอนฟิลด์นะครับอย่างซาดิโอมาเน่ไว้นะครับว่าผมคิดว่าซาดิโอมาเน่นั้นมีความคล้ายคลึงกับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นอย่างมากเลยครับหากมองถึงในแง่ของฟุตบอลนะฮะผมบอกได้เลยนะครับว่ามาเน่นั้นเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวครับที่ผมได้เคยเล่นด้วย และผมก็คิดมาโดยตลอดเลยว่าขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ต้องเป็นคู่แข่งโดยตรงกับเขาครับเขาคือสุดยอดกองหน้าตัวรุกที่สมบูรณ์แบบมากๆครับเขามีทุกอย่างเลยครับในฐานะนักฟุตบอลฮะในความคิดเห็นของผมนะครับผมคิดว่ามาเน่นั้นมีความคล้ายคลึงกับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะมีพลังกระโดดที่สุดยอดนะครับความเร็วในการกระชากบอลนะครับแถมยังจบสกอร์ได้ทั้งสองเท้าลูกโหม่งก็ทำได้ดีฮะและยังสามารถสร้างความหวาดกลัวและ